เอาความเครียดมาลงกับไหมพรมต้องช่องนี้เลยจ้า
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แพรจะมาพาทุกคนไปแกะกล่องสุ่มไหมพรมกันนะคะ ช่วงสิ้นปีที่แล้วค่ะ แพรโดนโฆษณา Facebook ตกอย่างแรง ก็คือโดนสอยร่วงเลยค่ะ เป็นกล่องไหมพรมอันนี้นะคะ ก็จะเป็นไหมพรมนำเข้าที่คิดว่าน่าจะค้างสต็อกนะคะ แล้วเขาก็เอามาจัดเป็นเซตเพื่อให้เราได้ร่วมสนุกนะคะ ก็กล่องหนึ่งจะราคา 490 บาท แต่ว่ามูลค่าไหมพรมข้างในนั้นเขาบอกว่าการันตีที่อย่างต่ำน่าจะ 5,000 อะไรแบบนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แต่ว่าไหมพรมที่ได้นะคะ กล่องหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ 25 ม้วนค่ะ หรือ 25 กลุ่มนะคะ แบรนด์ที่ได้มานั้นส่วนใหญ่ก็เป็นแบรนด์ที่แพรไม่เคยใช้มาก่อนเลยนะคะ อย่าง Cartier อันนี้ Venus แน่นอนว่าเคยใช้ค่ะ อันนี้ก็ Cartier เบอร์นัทนะคะ แล้วก็มีอีกอย่างอันนี้ก็จะเป็นไหมพรมมาริโนของ Cartier เมริโนสิเนาะ นอกจากนี้ก็จะมีของเบลล่าบีหรืออะไรทำนองนี้นะคะ แต่ส่วนใหญ่ที่เห็นนะคะจะเป็นของ Cartier มากกว่า ก็จะเป็นไหมพรมแฟนซีต่างๆ ที่แบบไม่ถ้าเป็นปกติอะแพรไม่คิดจะซื้อมาถักเองแน่นอน แต่ว่าได้ลองกันละคราวนี้ ที่แน่ๆคือมีไหมพรมโมแฮร์ด้วยนะคะ ที่แพรได้มาประมาณ 4 ก้อนมั้ง ถ้าจำไม่ผิด ซึ่งแบบอยากลองมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าไม่ได้คิดจะซื้อเอง เพราะว่ายังไม่กล้า <laughs> เพราะคิดว่าโมแฮร์เนี่ยมันน่าจะถักแล้วเอามาทำเป็นเสื้อเนี่ยน่าจะคัน ก็เลยยังไม่คิดจะซื้อเอง พอตอนนี้ได้ทำได้จากกล่องสุ่มมาแล้วอ่ะ แพรก็เลยคิดว่าเดี๋ยวต้องลองแล้วแหละ ตอนที่แพรสั่งซื้ออ่ะ แพรก็ถามเขาว่าจะหมดเขตเมื่อไหร่คะ แอดมินเขาก็บอกว่าหมดเขตวันที่ 28 ธันวาคมปีที่แล้ว นี่ก็แบบเสียดาย งั้นสั่งมา2กล่องละกัน สุดท้ายยังไงอะ จนถึงตอนเนี้ยก็ยังยิงแอดไปทั่วเลย นอกจากที่ Facebook แล้วแพรยังเจอแอดที่ IG ด้วย ก็เลยแบบของคงค้างสต็อกเยอะจริงๆ แต่ก็ดีนะคะ เพราะว่าคนที่เพิ่งเห็น บางคนที่ติดตามแพรในช่อง TikTok เนี่ย เขาก็เพิ่งเห็นแล้วก็เลยไปสั่งตาม ก็ทุกคนก็ได้ไหมพรมที่แบบดีเหมือนกันนะ สุดท้ายนี้สรุปแล้วก็คือชอบค่ะ ชอบมากๆเลยกิจกรรมกล่องสุ่มไหมพรมแบบนี้อยากให้มีจัดอีก แต่ว่าคือขอไหมพรมเป็นรุ่นใหม่ๆบ้างได้ไหมคะ <laughs> กล่องแพงกว่านี้ก็ได้ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์และ Subscribe ด้วยค่ะ